วันนี้รับแจ้งจากประชาชนนะครับ ให้มาเอาต่อ ระวังนะพี่ปุ๊ แผ่นข้างหลังมันเป็นแผ่นใสนะระวัง
มันติดกำแพงฝั่งนู้นไหมพี่ปุ๊ ติดติดครับ อ๋อมีติดอีก
ต้องสองคนช่วยกันจับ <laughs> ต้องทางนั่นแหละ
ไปไงเกงขายาวก็ไม่ได้ใส่
อีสาหาย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมันไปไหนไอ้นั่นไปไหน
ไม่รู้
เฮ้ยมัน
เดินไปข้างในบ้านเนี่ย
ไม่มี ถุงคอมไปไหนวะช่าง
มันใหญ่เกิน
ได้อยู่แต่มันในนี่
ไปติดข้างหลัง
มีถ่ายวิดีโอไหม
นี่ถ่ายถ่ายอยู่นี่
ถ่ายให้หน่อย
อยู่ข้างหลังนี่เลยไม่มีคนเห็น เลยรังใหญ่
ลายมันสวยมากเลย
ดูดูเหมือนจะเป็นล้างๆครับ
ใช่ไหม
นี่แหละผมถึง ได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
พี่ลองแคะดูดูมัน
มันกำลังจะกลับมาอยู่หรือเปล่า
ทางล้างไหมทางล้างผมขึ้นเลยไหมเนี่ย ไม่ผมผมผมมั่นใจ
ล้างไหมล่ะพี่ปุ๊ ถ้าล้างให้ช่างขึ้นมาช่วยคนหนึ่ง
ผมดูจากสถานการณ์แล้วมันเหมือนจะเป็นลางๆอ่ะ
ได้เร็วๆ
ไปช่างขึ้นนะ
ล้างไหมพี่ปุ๊
น่าจะล้างครับแต่ตอนนี้
ได้ยินเสียงไหม
เอาไป
ไม่มีเสียงเลยนะ
แต่ผมเห็นตัวมันอยู่นะตอนกลางวันอ่ะ
อืม แมงวันหรือเปล่า
จริงมันมีตัว
มันกำลังจะกลับมาแล้ว
มันมีตัวอยู่ตัวนึง ที่มันบินเข้าไปคืนอ่ะ
มันบินมันอยู่รังอื่นหรือเปล่ามันบินผ่านหรือเปล่า
โอ้
เหรอ
เหยียบดีๆ
เดี๋ยวขี้มาเลย
พอผมขึ้นไปนะฮือนะ
ตัวใครตัวมันดิ
เรื่องมาแล้วใช่ล้างเป็นล้าง
ใช่ไหม
แน่ไหมช่างลองดูใหม่ดิช่าง
ไอ้มึงไม่ได้เดี๋ยวกูไม่ขึ้นหรอก
ขอชัวร์ๆหน่อย มีไหม
ผมขอไปอยู่บนหลังคาได้ไหม
ฮะ
ได้ครับ
ล้างๆนี่
น่าจะล้างครับ ล้างลายหรือล้างล้าง
เอาดีๆนะช่างนะ ทุกแอปเลยนะ
อืม ล้างไหม
ล้างล้าง
อืม
เดี๋ยวผมปิดหน้าก่อน ผมเซี่ยวหน้า พลิกซ้ายพลิกขวา ยกซ้ายยกขวา นู่น
ช่างจะทำเสียงหรือช่าง
ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
รังมันด่าง
ไม่มีอะไรนะ
ใช่
จริงอ่ะ
จริง
ไหนเมื่อกี้พูดว่ามีลูกมัน
ก็แค่อันนี้
จริงเหรอ
ไหนพี่ปุ๊เห็นไข่มันตรงไหน เห็นตรงนี้ครับเห็นตรงนี้
ไม่ใช่มันกำลังจะไอ้นี้มาอยู่เลย ไปตำรวจขึ้นไป
ไม่เอา
ดูก็กระโดดมาข้างหน้า ว้าย
นี่ข้างหลังได้อยู่นี่
ข้างหลังวิ่งได้อยู่แต่จะไปออกไหนเท่านั้นแหละ
ฉันป่าได้อยู่ นะครับไปรู้ให้มันพ้นไปก่อนให้มันพ้นไปก่อนนะ
วิ่งไปก่อนพี่มีทางออกคนเรา
เห็นไหม
ดีๆนะ
พี่ปุ๊อย่าทำแรงนะครับ
จะดีนะ
มีใช่ไหมนี่
ผมจะเอารังมัน พยายามพยายามทำให้เบาๆนิดหนึ่ง ตรงนี้เอามีดโต้ผมมาด้วยเนาะ
มีไหมล่ะมีมีดยาวๆกว่านี้ไหมล่ะได้แซะถึงข้างใน
มีดคุณโต้
ดูซ่า
อย่าเรียกมันเพราะว่าอย่าเรียกอีโต้ดิ
เออเออเออพี่ปุ๊ใจเย็นเห็นตัวมาแล้วอย่าส่งไปอย่าส่งส่งนี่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 
ปิดไฟ
อะไร
นี่ โอ้เยอะอยู่เด้
เยอะอยู่หลายตัวอยู่มันมันเพิ่ง
บอกว่ารอใบก้อนงี้รอใบก้อนก่อน
มันเพิ่งออกมา
เอายังไงแน่ๆ
โอเคโอเคมันเริ่มมันเริ่มปีกกล้าขาแข็งแล้ว
<laughs> มันเริ่มปีกกากอะไร
มันไม่เมา
มีการปีกข้าขาแข็งด้วย
ล่าสุด
ขาเริ่มแข็ง
เนี่ยก็นั่งซะเรียบร้อยเกินเนี่ยจะลุกไปยังไงเนี่ย
ไม่
วิ่งกระโดดหลังคาเหมือนเส้าหลินเนี่ยนะ
โอ้ยมันมาแล้วทางนี้
เฮ้ย ไม่หรอกมันมันมันมึนอยู่ตอนนี้
อุ้ยมันยังจะออกมาวะ
พูดข้ามมันก่อนได้ไหมอ่ะ
มันไม่บินน่ะ
อย่าให้มันบินไป
บีบมันบีบมันก่อนพี่บีบมันก่อนเออ
ขีด
เออนั่นแหละอีกตัวนึงเออ
นั่นแหละ
ใบก้อนมาแล้วใบก้อนมาแล้ว
ไบคอนมาแล้ว
ความหวังของหมู่บ้าน
เอ้ยเหรอนี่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 
ช่างช่าง
ไบคอน
ช่างช่างช่าง
ช่าง
มาแล้วช่าง
ช่างช่างมาใบก้อนก่อน
อย่าอย่าทำแรงนะเดี๋ยวรังพัง
ช่าง ช่าง
ช่าง
โยนโยนโยน
รับเด้อ ระวัง
เอา
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาได้อยู่
เอาเอา
ฉีดให้ไปฉีดมันให้มันเมาไม่ให้
เออ
นั่งเบาๆนั่งเบาๆ
ให้ไปฉีดมันให้มันเมาไม่ใช่ไปฉีดให้ตัวเองเมานะไม่เอานะ
แกะแกะแกะยังแกะยัง
แกยัง แกยัง
เปิดฝา
แกะยังละเออแกะ
เออเออใช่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 
มีการทุงคุมตัวเองอีก
ผมกินให้ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีดเดี๋ยว
ถ้าจะฉีดก็ไปฉีด
อืม
เออ
ไม่อยู่แล้วตอนนี้
นั่นแหละ
แต่ว่ามึงตายวะ
อืมค่อยออกมา
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ โอ้นั่นนั่นข้ามมังกรข้ามมังกร
นี่แหม่นี่แหม่นี่แหม่
ช่างทำไมไม่เอาถุงยางเลยจับมันเลย
อืม
มันตอดไม่ทะลุถุงยางหรอก
ผมน้ำหน้ามึง
อืม
เอาแน่ๆนะฉีดให้หมดนะ ช่างช่างนะออกมาอีกตัวหนึ่งนะ
เดี๋ยวฉีดโดนหน้าตัวเอง
นี่
ชอบช่างไวรัสเลย ได้แล้วได้แล้ว
ช่างช่างจะหลุดแล้วช่าง
พี่พี่ฉีดนั้นพี่ปุ๊อยู่อีกฝั่งหนึ่งแกก็เมาหรอกพี่
เข้าหน้ากัน
เออ
ฉีดใส่หนากันเนี่ย
นี่ว่าผมฉีดต่อหน่อย
โอ้ผู้ใดนะเจ็บแขนเจ็บ โอ้ มันเกาะแน่นขนาดนั้นเลย
สวยสวยสวย
อะไร
ช่างช่างเอามือจับอะช่างอย่าให้มันแตก
กวางมาแล้วกูไม่กวางมาแล้วกูมีตัวช่วย
เออเออ
เออ
<laughs> เข้านาน
ฉีดใส่หน้า
เข้าหนากันเด้อ
สองคน เออเอา
เออ
จับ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 
เริ่มนอนแล้วตอนนี้เริ่มนอนแล้วจากพระเพียบเป็นนอนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีตัวนึงมีตัวนึง
อ่าอย่าอย่าจับนะ
มีอีก
อย่าจะบอกเจะของแหม่
เนี่ย
ล้าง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 
ไม่บอกเขาอย่างเขา
เฮ้ยปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนช่างบนหัว นิ่งก่อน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 
เฮ้ยช่าง
ไอ้ดูไอ้ดูไอ้สัตว์ออกออกไปยังไปยังไปยัง
ไปแล้วเว้ย
โดนนะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
กูลงก่อนเลยโอ้กูเร็ว